สวัสดีครับ อันนี้รถแลมโบกินี่ของผมนะครับ แหงใบแหงยาวครับ แล้ววันนี้ Chef Ai Spon จะมาเยียะลาบควายห่อใบบ่าป๊าวนะครับ เฮาไปหาวัตถุดิบกั๋นเลยครับ นี่นะครับ วัตถุดิบหลังบ้านไอ้บูนะครับ เฮาไปเด็ดนักนะครับ เดี๋ยวเขาด่า
โห เอาละ เอาละ เอาละ
ครับ ห่อหมกนะครับ เอาสีมาเนี่ยแป๋งใบนะครับ เหมือน ก็ต้องมาแป๋งใบมันก่อนนะครับ ใบมัน แป๋งใบมันเห็นไหม นี่จะได้ดีแบบ นี่นะครับ จะเนี่ยลาบควายกันก่อนนะครับ อันนี้ส่วนผสมของลาบควายก่อนนะครับ
ครับ นะครับ
ส่วนผสมของลาบควายนะครับ เราก็ต้องใส่พริกแกง น้ำหมู หมูจากร้านไอ้เป๋งนะครับ หมูจากร้านไอ้เป๋ง แล้วก็
ปี้ไปไหนปี้ พอแล้ว พอแล้ว โอเคครับ มารีวิวกันต่อ
แล้วก็
นัวๆ เนี่ย นัว
เออ อะไรวะ
หมอยเจ๊ หมอยเจ๊
หมอยเจ๊นะครับ หมอยเจ๊ หมอยเจ๊ย่างมาสุกๆ ครับ เฮาก็ต้องสับส่วนกั๋น แล้ววันนี้เฮาก็มาแป๋งน้ำใบเตยกั๋นด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวก่อน กิ๋น กิ๋นงัว กิ๋นงัว อันนี้เชฟกระทะนะครับ เชฟกระทะสปอนนะครับ เก่งที่สุดในโลกนะครับ
เก่งเกิน เก่งโคตรเก่งอะ พี่ครับเชฟ หล่อมากเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ ผสมน้ำก่อนนะครับ ผสมน้ำกั๋นก่อนนะครับ บ่ผสมมาบ่ลำกั๋นนะครับ
ครับ มาแล้วครับ
อันนี้น้ำเฮียนะครับ น้ำเฮีย
เฮีย น้ำเฮีย
What the fuck? โอ้ แสงมันเก๋กว่าควาย เออ แต่ก้อนไทยจริงๆ อ๋อ
ใส่จุ๊บ
ใส่หมอยเจ๊ย่างก่อนนะครับ
หมอยเจ๊ หมอยเจ๊ย่าง
หมอยเจ๊ย่างครับ
หมอยต้ม หมอยต้ม หมอยต้ม
คนครับ อ๋อ เข้าไปแหมครับ แล้วเข้าไปแหมครับ แล้วเข้าไปแหมครับ เข้าไปแหมครับ งามก่อครับ
งามขนาดครับ ว้าว
งามแล้วเทใส่ลาบควายเขาเลยครับ
นี่ครับ คลุก คลุก คลุก
ไอ้ตังคลุกอะ ไอ้ตังเอาน้ำเทใส่อะ
สัตว์ นี่ไอ้พวกนี้เนี่ยสกปรกนะ
ว้าว ว้าว ว้าว
มาดูเชฟสกปรกกันนะครับ อะไรเนี่ยมัน
ครับ หมอยเจ๊
อ๋อ ลูกเกด ไอ้เหี้ย คือเรื่องลูกเกด
จาน 13,000 ครับ นี่ครับ จาน 13,000
กันเนี่ย
สปีติโย ฮาฮา
ล้ำเนาะ
นี่นะครับ เอามา
ไอ้ห่านี่
นี่นะครับ เติมหีไอ้แชท หีแม่ไอ้ชานนท์ก่อนนะครับ
ครับ หีแม่ไอ้ชานนท์ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปครับ น็อต น็อต น็อต
นี่น็อตนะครับ น็อตอ่ะ ซอ เหมาะขนาดนั้น
ครับ เหมาะขนาด
น้ำเหีย ล้างมือก่อน น้ำ
นี่ นี่น้ำ นี่น้ำเจือไอ้เจ๊ น้ำเจือไอ้เจ๊ เป็นเมนูตี้แอวก็เสิร์ฟเพื่อไอ้ชานนท์โดยเฉพาะนะครับ เสิร์ฟเพื่อไอ้ชานนท์โดยเฉพาะ
ฮีเปียตียาฮิงโดนส่ง
เอาครับ เอาละครับ เอาละครับ โอ้ โอ้ โอ้
เอาละครับ กินแล้วนะครับ
อ๋อ ควายเต็มเสื้อหมด
อี